กินแล้วลำไส้เน่า ห้า กลุ่มอาหารทำร้ายลำไส้คุณ คุณรู้หรือไม่ว่าอาหารที่คุณกินทุกวันอาจกำลังทำร้ายลำไส้ของคุณอย่างเงียบๆ ลำไส้ที่ไม่สะอาดสมของเสียอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่ท้องผูกเรื้อรังไปจนถึงโรคร้ายแรง อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวเต็มไปด้วยสารปรุงแต่ง และไขมันทรานทำลายแบคทีเรียดีในลำไส้ เนื้อแดง การกินเนื้อแดงมากเกินไปทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก และเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ อาหารทอด ของทอดอมน้ำมันทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้ และขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร น้ำตาล น้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียไม่ดีในลำไส้ทำให้เกิดความไม่สมดุล แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ทำลายเยื่อบุลำไส้ และขัดขวางการทำงานของระบบย่อยอาหาร ท้องผูกเรื้อรังท้องเสียบ่อยๆ ท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะอาหารมากเกินไป หรือแม้แต่ผิวพรรณไม่สดใส อาจเป็นสัญญาณว่าลำไส้ของคุณกำลังมีปัญหา อย่ามองข้ามสัญญาณเหล่านี้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดอาหาร ห้า กลุ่มที่กล่าวมาเพิ่มผักผลไม้ที่มีกากใยสูงดื่มน้ำให้เพียงพอ และออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อลำไส้ที่แข็งแรงและสุขภาพที่ดี อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่า คุณจะเริ่มดูแลลำไส้ของคุณอย่างไรวันนี้ ปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อคำแนะนำเพิ่มเติม